ในเมื่อคุณกรณ์ไม่อยู่เราจะโด
เปิดรายการสิครับ
ใครเปิด
มึงอ่ะเปิดดิกูถ่ายแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยนี่ยิง
สวัสดีครับพบกับรายการกรอาเบะเกมทีวีทุย
ถุยแล้วครับ <coughs>
เลิกลงรายการชื่อว่าอะไรครับ
โอ้ help me
เฮ้ยทำไมแป๊บเดียว เฮ้ยเฮ้ยโอ้แป๊บเดียวจะตาย
ตกตึก
กูประแจตีผีแล้วเนี่ย
โอ้ fuck you
คือ มึงจะโหดไปไหมเนี่ยแป๊บเดียวตายใกล้ตาย
ตกตึกตกตึกโทษโทษ
เอ้าเฮ้ยกูตีเพื่อนอีก
วัน นี้เราก็จะมาเล่นด่าน <coughs> วันนี้เราก็
ด่านแฮม
ไม่ใช่ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Left 4 Dead 2 นะครับ ด่าน No Mercy นะครับ กับคุณทัศน์เลนเจอนะครับ
เล่นเจอ
อะไรเนี่ยมานอนอะไรในเนี่ยพวกมึงเนี่ย เฮ้ยนี่มาดูที่เอ้า ใครมายิงทีวีวะ
เฮ้ยโอ้โหอะไรฮะ
อดดูเลย
เปิด
จะดูเบนเทนหนูจะดูเบนเทน
เวียโซดิ โอ้กูจะดูอ่ะกูจะดูเกมเฮด
เอ้าทีวีหายไปเลยเขาเนี่ย
ใครทำอ่ะ
ใครตดใครมาตดวะไอ้ดำมึงตดเหรอ ตำตดเหรออู้
เออช่างแม่งเถอะ ตอนนี้ทีวีมันบังประตูกูเข้าไปไม่ได้ครับ
เออ เฮ้ยเลิกเล่นแล้วไปเถอะ
มันเข้าไม่ได้ ทีวีบังประตู เกรียนแค่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมาได้แล้วอย่าเล่นมาก
นี่ ใช้ประแจก็เพราะ
โอ้มันฟาดกูเลือดไม่ลดเดียว
โอ้ยตรงนี้โอ้โหผีร้อนแรง
แบง
โอ้ยตรงนี้มีหลุม
พี่ขวานครับ
อุ้ยย่อ
ผมอัพคลิป
เยโด
ตอนนี้ผมอัพคลิปอยู่นะดูปิงกูสามารถดูที่ปิงผมได้
ฮะ โอ้ยแล้วมึงจะตี แล้วมึงจะตีกูหาพ่องหา
เลือดไม่ลด
ตบเกียร์นี่ตบเกียร์นี่ตบเกียร์นี่
กระเรียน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 เกรียนเกรียน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยแมน
ตัดห้าว ตอนนี้ผมกำลังอัพคลิปอยู่นะครับคุณสามารถกดแท็บดูปิงผมได้นะครับ
ปะปะปะ เอ้ยแล้วไปไหนต่อ
ลงล่างดิ ก็มาทางนี้แล้วก็ฟันหัวแม่งเลย
เออ
ผมผีแม่งโคตรว้าวอะแม่งอัพคลิปแล้วเล่นไป
ผมบู๊อย่างเดียวอ่ะ <coughs> ผมก็ธรรมดาเนี่ย
เดวิด
Damn it โอ้ยตรงนี้ตรงนี้เยอะแยะ บานตะไทย
มี Molotov ก็ไม่ใช่ Molotov
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว
มี pipe bomb มา
เยอะแยะเลย
โอ้ย hunter กีมากีบินกีบิน
เกือบโดนตุยแล้ว
ไว้โน
โอ้ยโอ้ยผีสเปิร์ม
โอ้โอ้โอ้ผีน้ำว่าว
ผีสเปิร์ม
โอเคเรีย
สเปิร์มคุง
กให้สุภาพหน่อยนะ ผีสเปิร์มเรียกสุภาพนะ
เขาชื่อว่าสเปิร์มคุงครับ
ตรงนี้มันต้องมีพิษไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ ทำไมเราไม่ขับรถออกกันเลยอะ
เออเราก็ยังใช้ได้อยู่นะ
เปิดประตู ทุย
เปิดดิ
นั่นน่ะรถตำรวจยังใช้ได้อยู่เลย
อย่าไปโดนมัน เฮ้ยวิ่งเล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 ยอย่าไปโดนรถสักคันนะเว้ยตอนนี้วิ่งเลยเว้ย
ปะนั่งรถนั่งรถ
This way, people.
วิ่งเลยวิ่งเลยห้ามโดนรถ
วิ่งตรงๆเนี่ยแหละวิ่งเลยทำไม
ไม่สนใจแล้วเว้ย
Damn it, watch your
ซับเวย์เลส เฮ้ยโอ้กูมาช่วยแล้ว ไอ้ผีแฟบ
อะไรวะมันนั่งดักทางเลยไอ้วิทย์ไอ้เกย์
มาช่วยครับ
Nobody's leaving anyone behind. You're gonna be fine. But we gotta keep moving.
ผีโอ้ยกูโดนแล้ว
โดนเกย์โดนเกย์ตุ๋ย
I'm really hurt.
เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย โคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยฮิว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 
อยากเล่น Amnesia Co-op ว่ะ
มีก็ดีดิ ฮิวมันเลยพวกกูเนี่ย
เก็บ
เอ้ยเหลือให้มั่งได้ดี
อะไรยังใช้อยู่ขอฮิวกัน ไม่มีเรื่องอะไรให้ฮิวแต่ก็อยากฮิวเฮ้ยเหลือไว้นึงเหลือไว้กล่องนึง
ขอ
บอกเพื่อนด้วย
Secure that door.
อยากฮิวแต่ไม่มีเรื่องให้ฮิว
โคตรเกรียนอ่ะ โอเคขอจบคลิปโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
Lock the door.
ขอจบคลิป part 1เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไป
เฮ้ยทำไมจบแล้วจังอะ
ก็แต่ละ part ไงแต่ละ part ไง ด่าน 1ก็ part 1ด่าน 2ก็ part 2ก็ขอจบ part 1ก่อนนะครับโอเคมันก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
อะไรวะ